สวัสดีค่ะพบกับสายไหมไฮโซนะคะ กินได้อร่อยด้วยทุกอย่างที่ทำนะคะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำนะคะ ไก่อบสับปะรดจ้า น้องไก่นะจ้ามีน้องไก่ทำความสะอาดแล้วนะคะ1 กิโลค่ะ3น่องนะคะ แล้วก็สับปะรดจ้าสับปะรดนั้นเราใช้สับปะรดเนื้อ2นะคะ จะได้อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ อีก1ลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เอาเม็ดออกนะคะ อีก1ลูกจ้า แล้วก็มีพริกไทยเม็ดนะคะพริกไทยเม็ดอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กระเทียมอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็รากผักชี1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อบเชยกับโป๊ยกั๊กนะคะ อันนี้เราได้ไป คั่วในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะคั่วโดยใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะเขาจะได้หอมนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะจ้า ซีอิ๊วขาวอีก3ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสมะเขือเทศอีก3ช้อนโต๊ะจ้า น้ำตาล ปี๊บ หรือน้ำตาลโตนดนะคะ อีก1ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้แล้วนะคะ เราโขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ3เกลือได้แล้วนะคะ ตามด้วยรากผักชีกระเทียมนะคะ น้องไก่ก่อนนะคะ น้องไก่นี่เราใช้น้ำมันที่เรา คั่วไอ้ทอดไอ้อบเชยกับโป๊ยกั๊กเมื่อเช้านะคะ เราใช้น้ำมันตัวนี้เลยนะคะ ใช้น้ำมันตัวนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไก่น้องไก่ทอดให้หนังเขาพอเหลืองๆ ทั้งสองข้างนิดหน่อยนะคะ เพราะเวลาต้มเขาจะได้หอมและก็จะไม่เปื่อยยุ่ยเละมากนะคะ หนังเขาจะกรอบค่ะ เหลืองใช้ได้แล้วนะคะ ขนาดเรา น้ำมันแค่ก้นกระทะนิดเดียวนะคะ พอทอดแล้วน้ำมันจากหนังไก่เขาออกค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ประมาณเจียว3เกลือนิดหน่อยค่ะเขาจะได้หอมนะคะ เดี๋ยวพอเริ่มเหลืองนิดๆนะคะ หอมแล้วก็ใส่น้ำไปเลยค่ะ ใส่น้ำไปประมาณ600 มิลลิลิตรนะคะ ใส่โป๊ยกั๊กนะคะ ลงไปเลยนะคะโป๊ยกั๊กก็อบเชยนะคะ น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะหมดเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ตามด้วยน่องไก่เลยนะคะ น้ำนี้เดี๋ยวเราเติมได้นะคะ แล้วรสชาติเดี๋ยวเราลองชิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เราก็ตามด้วยสับปะรดลงไปเลยนะคะ สับปะรดมะเขือเทศนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ตุ๋นประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่ประมาณสัก10 นาทีเราก็กลับไก่ก่อนนะคะ กลับอีกแถบนึงลงนะคะ ปิดฝาเลยนะคะ ตุ๋น ได้10 นาทีแล้วนะคะ เราก็ กลับไก่แถบลงได้แล้วนะคะ ไก่ ตุ๋น สูตรของก๋งค่ะ พ่อแม่พาทำมาบางแต่ถ้าสูตรโบราณเขาจะใส่เครื่องมากกว่านี้นี่อันนี้ดัดแปลงมาค่ะ เขาจะใส่เครื่องเทศเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดต่อนะคะ ให้ครบเวลา 30 นาทีค่ะ แล้วเราก็ลองดูได้นะคะว่าเปื่อยไม่เปื่อยเราใช้ส้อมจิ้มลงไปได้นะคะ ต่อนะคะ น้ำ งวดแห้งพอดีเลยนะคะ เราตักได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตักเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักเสร็จเราไปดูนะคะ ว่าหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น้องไก่อบสับปะรดนะคะ สูตรของก๋งนะคะ ในครอบครัวของเราทำทานกันนะคะ หน้าตาน่าทานไหมจ้าทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะ จะลืมนะจ๊ะฝากกดแชร์กดไลค์กดสับตะไคร้แล้วจะลืมนะคะ กดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ